แทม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 ออกมาดิแทมแทมแทม เอ้ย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 เปิดเสื้อ อุ้ยผอมนะเนี่ย
โอ้
กางเกงตัวเล็กไปใส่ไม่ได้ อุ้ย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 
เฮ้ยใส่เสื้อไม่ครบ
นี่ไงไม่ครบตรงไหน เอ๊ะเอ๊ะอ่ะแอ๊ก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 ท่าแอ๊กท่าเร็วแอ๊กแอ๊กแอ๊ก เฮ้ยแอ๊กดีๆแอ๊กสวยๆอย่างเงี้ย
ไอ้หมอก็ต้องแอคด้วยดิ
ได้ไม่มันต้องแอ๊กดีๆแอ๊กแขน
โอ้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เร็วๆแอ๊กดีๆแอ๊กอย่างเงี้ย แล้วน้องจะแอ๊กอย่างงี้ เออเก็บภาพนะครับเก็บภาพ เออ อ่ะหันหลังให้เขาดูหันหลังให้เขาดู นี่ โจ อย่าเพิ่งติดกระดุมให้ติดกระดุมให้ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าดึงดิ น้ำจะเข้ากับชุดเลย
หมอไม่ชอบแกล้งพี่อ่ะ
นี่ เอ้ยเป็นสาวเกาพุงเลย เฮ้ยเป็นสาวเกาหลีเลยอะ ให้เห็นครึ่งตัวแล้วถอดหมวกกันน็อกหน่อย ไปลืมถอด ลืมถอดไม่ได้ ลืม ถอดไม่ได้โบนัสอันนี้อยู่ หยุดหยุด
โอ๊ย เอาหมวกกันน็อกของจริง
อย่า
เออ
เอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
เอาหมวกออก
โอ้
ให้เห็นครึ่งตัวเร็ว ลุก
ยเป็น
ลุกปาก เร็วลุก ให้เห็นแค่ครึ่งตัวนะ เฮ้ยครึ่งตัว อ่ะครึ่งตัวย่อย่อย่อย่าลง ย่าลง ย่าลง อุ้ย โอปป้าชัดๆโอปป้าสาวเกาหลี อ่ะเก็บภาพนะครับทุกคนเก็บภาพนะครับโชว์พุงนะคะ
เลย
อุ้ยใส่ชุดอะ จัดเต็มมากมอง ใส่หูแมวดีกว่า อ้ายน่ารัก เฮ้ยอย่า
เดี๋ยว
เอากางเกงหลุด
กางเกงหมดมันใหญ่อะ ยังมีขนข้างบนด้วย
แคปรูปไว้นะครับทุกคนจังหวะนี้ทำหน้าสวยๆ โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ไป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 
โอ๊ย
ไปพร้อมกันเลย
สู้